เอาไป
อ่าเราจะมาดูวิธีการ ขยี้ใบนะครับขยี้ใบสูตรให้กัน สูตรให้กันนะครับ เราจะเริ่มขยี้ขยี้ดึงก้านมันอ่อนนะครับ
เราแบบอีสานไปเลย เราต้อง
มันจังอีกแล้ว
เอกลักษณ์เจ้าของบ่
ขยี้ขยี้ให้ฟองมันออกนะครับ
ได้บ่
วะ
บ่
สรรพคุณใครเป็น เอียงก็ ไอ้กรดไหลย้อน
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
รักษาได้
แกท้องอืด
แก้ท้องอืด
นอนหลับดี
นอนหลับแซบ
อืม
ซอดเสา
โอ้โหมีเงิน
ระวังระวังแต่จะไปทำงานไม่ทันนะครับ ถ้าผู้ใดบ่เฮ็ดผู้ใด
อืมพูดเลย
เฮ็ดเฮ็ดงานอยู่
มันเพิ่มวิดีโอ